Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับ ผมนายต้นตะวันสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อซันครับผม ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยจังหวัดลำปางครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบห้า ปีครับผม ความใฝ่ฝันของผมนะครับ อยากเป็นนักดนตรี นักร้อง มืออาชีพครับ ที่โด่งดัง เป็นที่ผู้คนรู้จัก ชื่อเสียงโด่งดังครับผม ก็วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องอดีตครับผม ก็ตอนนั้นอยู่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีการศึกษาที่หนึ่งนะครับ ก็ เป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ก็ได้รวมตัว วงครับผม มีห้าคนครับ ก็ แต่ละคนก็เป็นมือใหม่ครับผม มือใหม่ ก็แบบเพิ่งมาเล่นดนตรีกัน ก็แบบ ยังไม่รู้จังหวะ ยังไม่รู้แบบ เมโลดี้ ยังไม่รู้คำร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพลงแรกที่พวกเราเลือกเล่นกันก็คือเพลงฤดูร้อนครับผมของ Paradox ครับ ก็แบบ นัดกันมาซ้อมครั้งแรกก็แบบ เออ เฮ้ย ดนตรีนี่มัน เออ สนุกดีนะ เพราะว่าตอนแรกที่ผมได้ฟังดนตรีเพลงนี้ครับ ก็แบบ ฤดูร้อนก็แบบ เฮ้ย มันเป็นเพลงอะไรวะ ผมไม่เข้าใจความหมายครับ แต่พอได้มาร่วมเล่นกับเพื่อนๆก็แบบ เฮ้ย เออ มันสนุกดีนะ การเล่นดนตรีมันเป็นอย่างนี้นะ มันต้องสามัคคีนะ มันต้องแบบ เออ ให้เข้ากันนะ แบบจังหวะต้องเป๊ะๆอย่างเงี้ยครับ ก็แบบเพลงนี้ โอ้โห มือใหม่ ก็ฝึกเป็นเดือนเลยครับ เดือนสองเดือน โอ้โห พยายามกันมากครับ ไม่ได้เล่นเพลงอื่นเลย แต่ก็ ร่วม <laughs> ทุกข์ร่วมสุขกันมาครับผม ก็ นะครับ ก็พอมีวันหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นก็เป็น วันวาเลนไทน์ครับผม เขามีจัดงานการแสดงดนตรีครับผม ขึ้นโชว์อะไร ขึ้นแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบวงเก่งๆก็จะไปเล่นกันที่นั่นนะครับ ก็พวกผมก็ เฮ้ย มีเพื่อนคนหนึ่งครับ ก็แบบมาชวน เฮ้ย เราไปเล่นงานวันวาเลนไทน์ที่นั่นไหม ก็แบบ เออ อยากลอง อยากขึ้นเวทีบ้างนะครับ ก็แบบ เออ งั้น ไปเลยไหม ก็แบบ แล้วเพื่อนก็แบบไปเอาใบสมัครมาทีนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็บอก เฮ้ย มาซ้อมวันนี้นะ โอเค ก็แบบ เลิกเรียนเสร็จ ทุกคนก็แบบขี่รถสองแถวมาครับ อืม ก็แบบมาที่ห้องซ้อม แล้วทีนี้ก็แบบเพื่อนก็ยืนอยู่หน้าร้านครับผม ก็แบบ เฮ้ย ทำไมไม่เข้าไปวะ ก็แบบ เอาก็ห้องมันเต็มอ่ะ ตอนนั้นก็ฝนตกนะครับ ก็บรรยากาศก็แบบหนาวมากครับผม ก็แบบเพื่อนบอกว่า เฮ้ย มันห้องเต็มแล้วอ่ะ แล้วจะไปที่ไหนดีอ่ะ ที่แบบมันใกล้จะแสดงแล้วใช่ไหมครับ ก็แบบ ที่ซ้อมก็เต็มหมดเลยครับ คิวยาวมากครับ ก็แบบ เริ่มรู้สึกแบบ ท้อแท้ครับก็แบบเฮ้ย จะเล่นดีไหมวะแบบ เออจะ เล่นอยู่หรือเปล่าแบบจะทันไหม เรา เออ เราก็ฝีมือก็ไม่ใช่จะเก่งก็แบบเป็นพวก อ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกห่วยแตกอะไรอย่างเงี้ยแบบจะทันเหรอ แบบ แบบพูดไปอย่างงี้ก็แบบเพื่อนในกลุ่มก็แบบ หงอยกันนะครับก็แบบ ไม่มีแรงผลักดันไม่มีแรงกำลังใจแล้วก็ ก็เลยพูดว่า ผมก็เลยบอกว่า นั้นไม่เล่นแล้ว เรา แยกวงกันเถอะ ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่คำคำเดียวนี่ ประโยคเดียวนี่จะทำให้แบบ ความฝันที่เคยแบบมีร่วมกันก็แบบ พังทลายแบบ จากที่เคยแบบ เฮ้ย สู้ๆนะอะไรอย่างงี้แบบ นี้มันไม่มีแล้วครับแบบ รู้สึกท้อแท้ครับแบบ ต่างคนก็บอกว่าอืม แล้วแบบทิ้งใบสมัครเลยก็แบบ ก็ต่างคนก็กลับบ้าน ก็ ขึ้นรถ กลับบ้านก็ นั่งร้องไห้ในรถครับก็แบบ รู้สึกเสียใจแบบที่เราไม่น่าไปพูดอย่างนั้นเลยแบบ กลับบ้านไปผมก็ร้องไห้ แบบไม่น่าทำอย่างนี้เลยแบบ
คัดครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์